สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวเอ็ม channel นะครับ มื้อนี้ก็มาตกปลาอยู่อ่างเก็บน้ำบ้านสนบนะครับเด้อ กับพี่ๆเพิ่นครับ ซั่นก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับเนาะ นี่นะครับบรรยากาศครับ มาตกปลาครับ อยู่อ่างเก็บน้ำบ้านสนบครับผม กำลังลงเบ็ดว่าหั่นเลยนะครับ บ่ทันตอดดอกครับ เดี๋ยวถ้ามานจั่งใดเดี๋ยวสิให้เบิ่งครับ อันนี้ลุงนะครับเด้อนี่
ครับ สวัสดีครับ
ใส่เหยื่อหยังครับนี่
ห้ำขนมปัง
อ๋อ ไข่เขียว ห้ำขนมปัง ไข่เขียว
ครับ เทสเหยื่อเบิ่งซื่อๆ
อ๋อ
ว่าสิ ครับ หมานบ่มื้อนี้ครับ มันจะเบอร์ฟิชชิ่งปาร์คครับ
<laughs> ปลาหยังครับ มันมักกินครับเนี่ยจังซี่
ทุกอย่างสุแนวครับ
อ๋อ ครับผม
ปลานิล นวลจันทร์ ยี่สก กินเมิดครับ จะเทสเบิ่งว่าสิมีโตบ่พี่น้องเอ้ย
เออ ครับ ครับ อาซั่นเดี๋ยวถ้ารอเบิ่งกันนะครับเนาะว่าสิหมานบ่บัดนี้
ครับ
จะเข้าไปรับชม
ไม่กินหัวอาหารเหรอ เอาล้างมือก่อน ปลาน้อยเขาแสดงว่าผ่านอยู่เนี่ย
โอ้ ได้แล้วครับ แต้มแรกครับผม
มาแล้วครับ
แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับ ปลายังครับนี่
ปลาหมอครับ ปลาหมอครับ
เออ ปลาหมอครับ ปลาหมอนาครับ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ยกโป้นำครับ โอ้ ไปยังครับ ไปยัง ไปยัง
เฮ้ย ได้แล้ว โอ้ย ไง
เอ้า เฮ้ย ช็อตเด็ด
แล้วบ่
ปลาใหญ่อีหลีครับ ได้คนมาเลยครับ